ครับก็สวัสดีครับนอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ช่องนี้ก็คือช่องของนักล่าเห็ด Channel นะครับ นี่ผมจะมาดูเจ้าของนะครับที่ปลูกผักขะแยงนะครับ เยอะที่สุดนะครับ ในบ้านวังยางของเฮาในชุมชนบ้านวังยางของเฮานะครับเนาะเพิ่นปลูกหลายอีหลีนะครับ นี่ผมจะพาเบิ่งนะครับ หนองผักขะแยงนี่ต้องมีน้ำนำนะครับ แต่ก่อนเพิ่นก็ปลูกบัวปตาเห็นบ่ครับใบบัวมันจะเกิดซับนะครับพุ่นป้าบัวนะครับ มันจะซับนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมเบิ่งนะครับเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับ อันนี้คือที่มันห่างนี่คือเพิ่นเก็บออกไปแล้วนำนะครับนานี่มันจะบ่บ่ค่อยงามปานใดนะครับ เพราะว่ามันจะมีดอกนะครับผักขะแยงเห็นบ่ครับเนี่ยเห็นบ่บ่แม่นว่าจะปลูกผักขะแยงนะครับผักหนอกมันก็ปลูกคือกันนะครับนี่คือแปลงปลูกผักหนอกนะครับนะครับนี่นี่ครับแปลงปลูกผักหนอกนะครับเนาะที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือการเพาะนะครับ เพาะเมล็ดพันธุ์ของผักหนอก หรือว่าผักใบบัวบกนะครับต้องปกไว้นะครับเพิ่นกำลังจะเพาะนะครับ เพื่อเพิ่นจะปลูกต่อไปนะครับต้องเฮ็ดเว้นเดือนเดือนเว้นเดือนแบบผมเว้าล่ะครับ รักษาระยะห่างไว้เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดพร้อมกันพร้อมกันเฮาจะเอาสินค้าเฮาบ่ได้เอาพวกเกษตรเฮาบ่ได้นะครับ มันอาจจะเฮ็ดให้ผักเฮาเสียหายได้นะครับ เพราะว่าเฮาเฮาเฮาเอาบ่ทันนะครับนี่นะครับผักกะแยงนะครับ เป็นผักที่ฮิตในภาคอีสานนะครับพ่อแม่เพิ่นพากินมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะครับผักกะแยงครับไปใส่หยังแหน่นะครับ เป็นเครื่องนะครับ เป็นเครื่องปรุงนะครับ เสริม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไปใส่หยังแหน่นะครับ ผมจะอธิบายพอคร่าวๆให้ฟังนะครับ ใส่ได้เกือบทุกอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นต้มเป็นแกงนะครับ หรือว่ากินสดนะครับผักกะแยงนะครับ หอมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาดมหอมเบิ่งถ้าผ่านทางช่องเนาะครับหอมส่ำใดนะครับผักกะแยงนี่นะครับหนองใหญ่สุดในบ้านวังยางนะครับเพิ่นเฮ็ดใหญ่นะครับนะครับผักกะแยงเห็นบ่ครับมีแต่หนองผักกะแยงเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเรื่อยๆนะครับนี่บรรยากาศก็ดีแฮงนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับ ขอขอบคุณพี่โหนะครับพี่โหระพานะครับที่คอยบอกน้องบอกนุ่งมาตลอดสอนวิธีทำนะครับ เห็นบ่ครับ ผักขะแยงนานี่มันจะเลี้ยวนะครับ มันจะออกดอกนะครับ ช่วงประมาณเดือนมีนาไปหา พฤษภานี่จะเขียวนะครับ จะงาม เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้เก็บนะครับถ้าเพิ่นเก็บ เดี๋ยวผมจะมา ถ่ายทำให้เบิ่งอีกนะครับเนาะ อันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เจ้าของ แปลงแปลงผักขะแยงนะครับ เห็นไหมครับนี่ แม่นเบิดที่พี่น้อง ผักขะแยงนะครับนี่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่านานี่มันจะออกดอกนะครับ นานี่มันจะออกดอก มันจะบ่เขียวนะครับ มันจะบ่เขียวนะครับ แต่ก็ขายได้นะครับ เพราะว่านานี่ก็เป็นนาที่ ผักขะแยงอึดนะครับ แล้วก็ผมมาเว้าต่อนะครับเนาะ ต่อกับว่าเราใส่เมนูหยังแหน่ได้แหน่ผักขะแยงนะครับ ใส่ต้มใส่แกงนะครับ กินสดนะครับ ใส่ต้มก็คือ ต้มปลานะครับต้มกบนะครับ ต้มทุกชนิดนะครับ ใส่ได้ นะครับ แต่ว่าถ้าไปใส่กับต้มไก่ มันก็จะบ่เข้ากันนะครับ ใส่แกงที่สำคัญคือแกงหน่อไม้นะครับโอ้สุดยอดเลยครับ แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงผมยังบอกนะ หอมดีนะครับ อันนี้คือปลูกแล้วนะครับลงปลูกแล้วนี่ อีกจักหน่อยนี่ก็ สวยงามนะครับน้องผัก น้ำต้องเป็น เอ่อน้องต้องมีน้ำนะครับผักขะแยง ผักขะแยงเป็นผักที่ชอบน้ำนะครับ สิ่งทุกอย่างนะครับ นะครับ สวยงามด้วยนะครับ แปลงใหญ่นะครับ ประมาณ เกือบ สองสามไร่เพิ่นนะครับผมแน่เบิ่งประมาณเกือบสองสามไร่นะครับ เป็นเจ้าใหญ่ที่สุดในบ้านวังยางนะครับ นี่แหละครับบ้านวังยางของเฮาแต่ละคน แต่ละครอบครัวนะครับ จะเฮ็ด แตกต่างกันออกไป แต่แต่ผู้ถนัดนะครับ บางคนเพิ่นก็ปลูกบัวแบบนี้นะครับ แต่บัวนี่เพิ่นจะไปปลูกอยู่บึงนะครับ นะครับ บัวปลูกปลูกขายหมากนะครับ บัวนะครับเนาะ แต่ละคน นะครับ เพราะว่า แต่ละคนแต่ละครอบครัวอาจจะเฮ็ดบ่เหมือนกันอาจจะเก่งบ่คือกันนะครับ และก็ผักขะแยงตามที่ผมเว้าไว้นะครับผักขะแยงผักหนอกนี่ ปลูกมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ รักษาไว้นะครับ แล้วก็ เป็น สินค้านะครับ ที่นำออกจำหน่าย เลี้ยงครอบครัว เกษตรกรได้ดีนะครับ ส่งลูกเรียนนะครับ ได้ดิบได้ดีกันย้อนผักขะแยงผักหนอกมา หลายคนแล้วนะครับหลายครอบครัวแล้วนะครับ นี่ครับผักขะแยงนะครับเนาะ จะพาเบิ่ง เป็นเจ้าใหญ่ที่สุดในบ้านวังยางนะครับ เกือบสามไร่หรือว่าเกือบถึงสามไร่ไปแล้วครับ ครับ นี่ก็คือบัวป่าบัวนะครับ ปลูกขายหมากเลยครับ บัวก็ต้องเอามาปลูกขายหมากนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ขอ ลง นะครับ คลิปนี้ไว้เพียงแต่เท่านี้พ้อกันคลิปหน้านะครับ แต่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเม่นได้ใต้คลิป นะครับเม่นได้ใต้เม่นได้ใต้คลิปผม นะครับ มีหยังอยากถามอยากสอบถามมันก็เม่นไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่สาวที่แสนที่น่ารักนะครับพี่โหระพานะครับ ขอบคุณครับ